เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กนะครับ และแล้วนะฮะ มันก็สิ้นสุด เวลาที่พวกเราสาวก Game of Thrones รอคอยนะครับ Game of Thrones season 7 ตอนที่ 1 ฉายไปแล้วนะเมื่อเช้านี้นะ โดยที่ผมตื่นมาดูไม่ทัน เพราะว่าไม่ทราบมาก่อนนะว่ามันจะฉายตอน 8 โมง คือจริงๆเขาก็คงประกาศอะไรกันเยอะแยะโดย episode แรกของตัว season 7 นี่นะครับ ใช้ชื่อว่า Dragon Stone นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยสัญญาไว้นะครับ ในหลังจากที่มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ premiere ตัว Game of Thrones แต่ละ episode ไปแล้ว ผมก็จะมาทำวิดีโอที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาความประทับใจในแต่ละตอนของ Game of Thrones ในซีซั่นที่ 7 นี้นะ เพราะว่ามันก็เหลืออีกไม่กี่ซีซั่นแล้วนะ ก็น่าจะแค่อีก 2 ซีซั่นก็คือนี้กับหน้าเท่านั้นเองนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่เคยดู ข้ามไปนะ ไว้รอดูมาจนถึง season 7 ตอนที่ 1 นะ ไปดูเนื้อเรื่อง 6 ซีซั่นย้อนหลังกลับมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันในวิดีโอนี้นะ หรือยังไม่ได้ดู season 7 ตอนนี้ก็ไปดูรอดูก่อนแล้วค่อยมาคุยกันก็ได้นะ ไว้มาแลกเปลี่ยนกันนะ เนื้อเรื่องของ episode นี้เนี่ยก็ดูจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เดินไปสักเท่าไหร่ มันเป็นการเหมือนกับว่า recap ก็คือสรุปรวมเนื้อหาจากปลายซีซั่นที่แล้วว่าใครกำลังเป็นอะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรทำนองนี้มากกว่านะ เพื่อที่จะแบบว่าโหมโรงก่อนเข้าสู่เขาเรียกว่าอะไรศึกใหญ่การเขม็งเกลียวปมเนื้อเรื่องทุกอย่างในซีซั่นนี้นะเราจะไล่ไปตามไทม์ไลน์ของตัว episode นะว่ามันเริ่มต้นไปที่ไหน เริ่มต้นไปที่อาญาครับอาญาสตาร์กกับมาดใหม่ในการเป็นมือสังหารไร้หน้านะ badass มากๆทำไมแบบเปิดตัวมาตอนหลังจากฆ่าตาแก่โรเดอร์เฟลไปนะฮะ แล้วก็สวมตัวเองเป็นตาแก่เฟลแล้วก็วางยาพิษคนตระกูลเฟลตายหมดทั้งตระกูลนะครับ แล้วก็เป็นฉากที่แบบ ถอดหน้ากากออกมาแล้วก็เดินออกมาจากงานจากฮอลโหมันเป็นอะไรที่แบบผมดูแล้วผมได้แต่ยิ้มมุมปากด้วยความ ตื้นตันบวกสะใจบวกกับแบบว่าสุดท้ายก็มันก็นะอาญาก็ล้างแค้นได้สำเร็จนะเป็นหนึ่งเป้าหมายที่เธอเหมือนกับแบบว่าจดจำแล้วก็ตามมานานนะหลังจากจบกับตระกูลเฟย์ไปอาญาก็เตรียมลงใต้ไป King's Landing ครับ ระหว่างทางไปเจอกับกลุ่มทหารคนหนึ่งที่ถูกส่งมาจาก King's Landing มา รักษาความสงบที่บ้านตระกูลเฟย์หลังจากที่มีการลอบสังหารกันไปนะคือบทคำพูดของอาญามันแบบว่า Winter come to the Frey คือมันเหมือนแบบว่าหน้าหนาวมาเยือนพวกมึงแล้วอะไรแบบนี้ความหนาวเหน็บแห่งความตายรู้สึกมันเท่มากครับ หลังจากจบตอนของอาญาไปนะเนื้อเรื่องของอาญาไป ก็ไปพูดถึงแคว้นเหนือครับ Winterfell ในตอนนี้นะจอห์นสโนว์ กลายเป็น King of the North ไปแล้วนะกลายเป็นราชาแห่งทิศอุดรคนใหม่นะฮะ แล้วก็เริ่มมีการเหมือนกับแบบว่ามีการประชุมพลเตรียมการกัน คือศึกที่วินเทอร์เฟลต้องเจอคนเหนือต้องเจอมันจะมีด้านบนกำแพง ที่ต้องสู้กับ White Walker ที่จอห์นสโนว์หนีมานะฮะแล้วก็รู้ว่าไอกองทัพผีดิบคนตายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่มีอะไรต้านทานได้อะนอกจากว่าเจ็ดอาณาจักรต้องรวมพลังกัน แล้วต่อสู้กับกองทัพ White Walker เพราะฉะนั้นเขาเป็นห่วงภัยอันตรายทางด้านนี้มากกว่า ในขณะที่ทางใต้ก็คือ King's Landing และแคว้นอื่นๆ ก็ยังแบบกรุ่นๆกันอยู่ แต่ว่าตัวจอห์นไม่ได้เป็นห่วงมากนัก ในขณะที่มีปัญหาเล็กๆ ที่มันอาจจะขยายตัวเป็นชนวนใหญ่ได้ก็คือ การปกครองของจอห์นคำสั่งของจอห์นมันไปขัดกับ สิ่งที่ซานซ่าคิดครับซานซ่าพยายามจะปกครองโดยที่ลงโทษผู้ทรยศ แล้วก็ให้รางวัลตบรางวัลให้กับคนที่จงรักภักดี คือฟังดูเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่นักปกครองที่ดีควรจะทำก็คือเอาใครอ่อนน้อมก็ต้องให้รางวัล ใครซื่อสัตย์ก็ให้รางวัลศัตรูก็ต้องปราบให้ราบคาบนะ คือซานซ่ามองแบบนั้น เพราะว่าแดนเหนือเนี่ยมันมีตระกูลใหญ่สองตระกูลนะในตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็คืออุมเบอร์กับคาร์ลสตาร์กที่ทรยศตระกูลสตาร์กนะครับ แต่จอห์นสโนว์ไม่ลงโทษครับ เลือกที่จะ ให้ลูกหลานของสองตระกูลนั้น ครองปราสาทในแดนเหนือต่อไปนะเพื่อเป็นกำลังในการช่วยต่อสู้กับกองทัพ White Walker ที่กำลังจะลงมา ในขณะเดียวกันก็มีการส่งไวลิงเพื่อน ซี้ของเขานะฮะไปด้านตะวันออกนะครับไปเป็นปราสาทด้านตะวันออกเพื่อเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าด่านที่จะชนกับ White Walker เป็นพวกแรกนั่นเองนะ แต่จุดประเด็นที่น่าสนใจก็คือสองคนนี้มีปากเสียงกันมีการทะเลาะกันนะครับระหว่าง ซานซ่ากับ จอห์นสโนว์คือจอห์นสโนว์เนี่ยพยายามที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี บุคลิกลักษณะนิสัยที่เน็ตเป็นนะครับผมคือเน็ตสตาร์กเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เป็นฮีโร่ของลูกๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวร็อบสตาร์กเองหรือแม้กระทั่งจอห์นสโนว์เอง แต่ว่า เนดสตาร์กเป็นคนที่ เอาแต่ศักดิ์ศรีครับ คือยอมตาย ยอมตายก็ได้แต่ว่าไม่ทำอะไรที่ไม่มีศักดิ์ศรี ซึ่งซานซ่ากลับมองว่ามันเป็นจุดอ่อนครับ เพราะว่าทั้งพี่ชายของเธอและตัวพ่อของเธอเนี่ย ยึดมั่นในศักดิ์ศรีมากเกินไปโดยที่ไม่มองความเป็นจริงว่า เฮ้ยเราควรจะต้องทำอะไรให้มันอาจจะต้องแบบยอมสกปรกบ้างอะไรทำนองนี้นะ และที่สำคัญก็คือมี Little ขออภัยตานิ้วก้อยนะเบลิชนะครับ Little Finger ไม่ใช่ Middle Finger นี่คนละเรื่องละพยายามที่จะเหมือนพยายามจะแทรกตัวเข้ามา พยายามจะเสี้ยม พยายามจะวางแผน ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ Little Finger เนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรแสบแสบก้าวลิกเตอร์อีกแน่นอนนะผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นคนร้ายที่แบบว่าซ่อนตัวอยู่รอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสที่เด็ดๆนะจะโผล่มาทำอะไรที่ บาดใจพวกเราแน่นอนเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะสำหรับ Little Finger นะ ก็ นี่แหละครับสำหรับ แดนเหนือนะ ก็ มีประเด็นเรื่อง การทะเลาะกันของจอห์นสโนว์กับซานซ่าที่เราต้องดูว่ามันจะขยายตัวรุนแรงไหมในอนาคตนะจะทำให้ เสถียรภาพทางด้านเหนือไม่มั่นคงนะย้อนกลับมาที่ลงใต้มาที่ King's Landing นะครับ ตัว เซอร์ซีและเจมี่ลานิสเตอร์สองลานิสเตอร์ที่ อยู่ตรงกลางและดูเหมือนสถานการณ์จะไม่เป็นใจที่สุด เพราะดูแล้วในบรรดาทุกก๊กใหญ่ที่เหลืออยู่ตอนนี้เซอร์ซีดูจะอ่อนแอที่สุด คือแม้ว่านางจะเป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิต แล้วก็ฉลาดเป็นกรดเหมือน เราก็ไม่รู้ว่าเซอร์ซีจะวางแผนอะไรมา แต่พันธมิตรที่น่าสนใจก็คือยูรอนเกรจอยเป็นราชาแห่งเกาะไอออนไอแลนด์นะครับ ก็คือ เกาะโจรสลัดที่อยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะของ Seven Kingdom ยกกองเรือมาขอเป็นพันธมิตรร่วมมือกับเซอร์ซี เซอร์ซีไม่มีพันธมิตรเหลือ ทิศเหนือมี อาณาจักรทางตอนเหนือมีจอห์นสโนว์ทิศตะวันออกแดนาเรสแดนนี่นะไทแกเรียนกำลังจะข้ามทะเลมา ทิศใต้ดอนก็คือพวก อสรพิษแดนใต้เนี่ยเขาเพิ่งจะวางยาฆ่าลูกสาวของเธอไป ตะวันตกก็มีคุณป้าคุณยายโอเลนาไทเรลนะครับ ที่เสียหลานสาวหลานชายไปหมดเลยนะ ให้กับเซอร์ซีแล้วก็วางแผนจะแก้แค้นเขากำลังจะรวมพันธมิตรกันระหว่างดอนนะครับ ไฮการ์เด้นนะครับของไทเรล ดอนแล้วก็ตัว แดนนี่นะครับไทแกเรียนนะครับแดนาเรสไทแกเรียนสามฝ่ายจะรวมกันเพื่อต่อสู้กับเซอร์ซี ซึ่งดูเหมือนจะ ไม่น่าจะมีกองทัพที่ใหญ่โตพอ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่า logic ของ Game of Thrones มันเป็นยังไงอยู่ดีๆเซอร์ซีอาจจะแบบเสกกองทัพขนาดใหญ่ขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าลานิสเตอร์เป็นตระกูลที่รวยที่สุดใน 7 อาณาจักรนะ Seven Kingdom เราก็ต้องรอดูกันไปนะศัตรูล้อมรอบทิศ แล้วการเป็นพันธมิตรกับยูรอนเกจอยจะไปได้ ราบรื่นหรือเปล่า ยูรอนมาภาคนี้คือจากภาคซีซั่นที่แล้ว มาในตอนใหม่นี้รู้สึกบุคลิกแบบเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นแบบ กลายดูเป็นคนเท่ดูเป็นแบบว่าชาวร็อกขึ้นมาเลยครับเฮ้ยผมมาขอเป็นพันธมิตรผมรู้คุณต้องไม่เชื่อใจผมหรอกเดี๋ยวผมจะไปเอาของขวัญมาที่คุณปฏิเสธไม่ได้มามอบให้ ของขวัญนั้นคืออะไรแล้วอูรอนจะสามารถซื้อใจเซอร์ซีได้หรือเปล่าต้องมาเดากันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรไปได้นะต่อไปครับก็เป็น แซมไวทารี่เป็นเพื่อนซี้ของจอห์นสโนว์ที่หลบไปอยู่ ที่หอคอย มันเขาไม่ได้หลบหรอกเขาหนีไปที่หอคอยของพวก maester ที่เป็นห้องสมุดขนาดใหญ่เพื่อที่จะไป ตามหาข้อมูลอะไรที่มีประโยชน์สำหรับจอห์นสโนว์นะครับหลังจากที่ไปทำงานเป็นคนรับใช้ไปขัดส้วมล้างจานไปเก็บสมุดอยู่ตั้งนานนะฮะสุดท้าย ไปขโมยกุญแจมาไขเข้าห้องสมุดแล้วไป ดูเจอข้อมูลสำคัญว่าจุดที่ มีผลึกเกล็ดมังกรนะครับ ในเรื่องเขาใช้ Dragon Scale มั้ง ผลึกเกล็ดมังกรเนี่ย ที่เอาไว้ใช้ทำอาวุธและสู้กับ White Walker ได้อยู่ที่ Dragonstone ครับก็คือแต่บังเอิญว่าที่ Dragonstone เนี่ย มันไปเชื่อมกับว่ามันเป็นจุดยกพลขึ้นบกของกองทัพของแดนนี่ที่มาจากทางตะวันออกพอดีนะมายกพลขึ้นบกตรงนั้นแล้วก็ยึดฐานที่มั่นรู้สึกจะเป็นฐานทัพเก่าของสตานิสบาราเทียนนะ แล้วก็ยึดให้กลายเป็นโถง บัญชาการเพิ่งยกพลขึ้นบกมาพร้อมสภากำลังเต็มที่ก็เตรียมจะวางแผนบุก King's Landing กันเลยนะครับ แต่ไม่เพียงเท่านั้น ตัวแซมเนี่ยแซมไวทารี่เนี่ยได้ไปเจอกับบอดี้การ์ดคนเก่าของตัวแดนนี่ครับ ที่หายไปนานนะฮะเพราะว่าไปติดโรคเรื้อนมานะ โดนในพวกมนุษย์หินโจมตีแล้วทำให้ตัวเองผิวกลายเป็นเกล็ดหินเหมือนกันนะจอร่ามอร์มอตนั่นเองนะฮะต้องมาดูกันนะครับหลังจากที่หายไปนานแล้วขังตัวเองอยู่ในหอคอยของเมสเตอร์เนี่ย แล้วมาจับมือผมมาจับมือตัวแซมนะครับแล้วก็ถามว่า แดนนี่สตอมแดนาเรสสตอมบอลเนี่ยมาถึงเวสเตอรอสหรือยังนะแล้วแซมก็บอกว่าไม่รู้อะไรแบบนี้นะประมาณนั้นนะครับก็ต้องดูว่าจอร่ายังจะมีบทอะไรอีกนะประมาณนี้สำหรับ Game of Thrones season 7 ตอนที่ 1ยังไม่มีอะไรมากต้องบอกให้ทุกคนรู้ไว้ว่าใครที่ดู AIS นะก็ 8 โมงเช้า วันจันทร์ของทุกอาทิตย์ต่อจากนี้ 7 สัปดาห์นะครับ 7 ตอนสำหรับเอ๊ะ 7 หรือเปล่า 7 ตอนนะสำหรับซีซั่นนี้นะครับก็อย่าลืมตื่นเช้ามาดูกันมี rerun ก็ผมรู้สึกได้ดูตอนบ่าย 3 มั้งดูแบบ on demand ก็คือดูแบบ HBO Go ได้เลยสั่งดูได้เลยนะไม่ต้องไปแบบรอตารางเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาในสล็อตอีกนะครับก็ประมาณนี้ฮะดีใจมากที่ได้ดูซีรีส์นี้อีกครั้งครับ Winter is here ครับฤดูหนาวมาถึงแล้วเรามาร่วมลุ้นกันต่อไปว่าเรื่องราวต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางไหนแฟน Game of Thrones อย่าลืมคอมเมนต์ทฤษฎีแนวคิดอะไรต่างๆนานาเอาแบบไม่ spoil นะ ลงในช่องคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ